สนธินะไม่ได้โกรธกับทักษิณมาเป็นพื้นฐานแต่เนื่องจากว่านะเสียใจน้อยใจที่ว่ารัฐบาลทักษิณช่วยนะช่วยใครไปได้หมดไม่รู้กี่แสนล้านกี่ล้านล้านแต่ว่าบริษัทสนธินะ มันขาดทุนแล้วก็มันเป็นหนี้ 3-4 พันล้านนะจะแฮคัดลงมา ทักษิณก็บอกว่าอยากจะช่วยให้เหมือนกันไม่ว่าธนาคารไหนอะไรยังไงแต่คนที่ไม่ยอมเรื่องนี้ผมอยู่ด้วยในเหตุการณ์ด้านลึก หม่อมอุ๋ยเป็นรัฐมนตรีครั้งตอนนั้นเนี่ยเขาไม่เอาด้วย ไอ้สนธิก็เลยคิดว่าทักษิณเนี่ยนะโอ้ไม่ช่วยกันจริงไม่รักกันจริงสนธิเนี่ยนะพูดเมืองไทยรายสัปดาห์เนี่ยนะทักษิณเนี่ยมีแต่บวกกับบวกแต่พอถึงเวลาสนธิเดือดร้อนนะกลับไม่ช่วยนะ คือทักษิณเนี่ยนะเขาไปสั่งหม่อมอุ๋ยไม่ได้เพราะหม่อมอุ๋ยเป็นคนของวังนะถึงตอนหลังก็เอาหม่อมอุ๋ยออกเนี่ยนะแล้วพอหลังจากหม่อมอุ๋ยออกแล้วเป็นไงล่ะนะหม่อมอุ๋ยก็สบายไปนะดังนั้นในเรื่องสนธิจริงๆแล้วที่มันทำไม่สำเร็จจริงๆการช่วยสนธิหรือว่าช่วยนายทุนตอนนั้นไม่ใช่ช่วยสนธินายทุนธนาคารทั้งหมดเนี่ยนะสมัยทักษิณเนี่ยนะเขาช่วยกันหมดเลยที่ทักษิณช่วยทั้งข้างบนช่วยทั้งตรงกลางและช่วยทั้งข้างล่างเลย แต่บังเอิญว่านะมันมาซวยอยู่ที่ว่าสนธิไม่ได้แหกคัดจากธนาคารกรุงไทยพอไม่ได้แหกคัดไปไงครับ สนธิก็เลยผ่านโกรธผ่านโกรธก็เลยทีนี้ก็สวิตช์เลย ไปพลิกไปอยู่อีกข้างหนึ่ง จากเป็นมิตรกับทักษิณวันนี้ก็เลยไปจับมือกับจำลองซึ่งเป็นเด็กของเปรม และก็เปรมก็นะแล้วก็วังก็ดึงสนธิเข้าไปให้ออกมาถล่มทักษิณกัน พอถล่มทักษิณเสร็จพอใช้งานเสร็จสนธิถูกเก็บ สนธิถูกเก็บถูกยิงบางคนก็บอกว่าไอ้นั่นสร้างภาพมันไม่จริงครับนะ ไม่จริง สนธิถูกเก็บเนี่ยนะแม่งรอดตายมาหวุดหวิดเนี่ยมันเป็นการวางแผนฆ่าจริงๆผมได้พบกับมือปืนที่อยู่ต่างประเทศที่ทีมที่ยิงสนธินั่นแหละนะ แต่ผมจะไม่มาบอกชื่อเพราะว่าคนพวกนั้นไม่ได้มีอะไรกับผมนะ และเขาก็มาคุยกับผมว่านะเส้นสายทั้งหมดเนี่ยนะวันนี้ผมถึงท้าสนธิว่าสนธิ มึงอยากรู้เรื่องจริงไหมมึงไปถามเสี่ยพัฒดูดินะพัฒสุภาภาหรือว่าลียงพัฒน์อ่ะและมึงก็ไปถามสามปอดูว่าทำไมลียงพัฒน์ถึงต้องนะถึงต้องไปดูแลไอ้พวกมือปืนที่ฆ่ามึงนะ ทำไมลียงพัฒน์เข้าออกนอกในบ้านประยุทธ์บ้านประวิตรได้บ้านอนุพงษ์ได้ทำไมประยุทธ์เนี่ยได้สองสัญชาติสามสัญชาติทำไมเนี่ยไอ้ลียงพัฒน์หรือว่าพัฒน์สุภาภาเนี่ยนะทำไมถึงมากำหนดอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ แล้วก็จะจัดการเอาผมเนี่ยส่งประเทศไทยด้วยไอ้นี่แหละมันจะเอาผมส่งประเทศไทยแล้วบังเอิญว่านะพระเจ้าเขายังไม่ให้ผมเนี่ยตายเขายังต้องให้ผมเหนื่อยเนี่ยนะผมก็เลยรอดนะรอดอย่างหวุดหวิด นี่ไอ้คนที่อยู่ความจริงไม่ใช่นักวิชาการในมหาลัยที่แม่งที่หลอกแดกอยู่ตามต่างประเทศบ้างอะไรบ้างนะไอ้พวกเคี้ยน่ะนะมันเอาสภาพปัญหาไปเล่าให้กับชาวต่างประเทศฟังเดี๋ยวผมจะพูดถึงพฤติกรรมพวกนี้ต่อเอาผมเอาเรื่องสนธิให้จบก่อน สนธินะ เมื่อก่อนนี้นะ มันผิดหวังจากเรื่องนี้และมันก็สวิตช์ไปอยู่ฝ่ายเจ้าพอไปอยู่ฝ่ายเจ้าเขาใช้งานเสร็จเขาก็ฆ่าโคถึก ไอ้สนธิรอดตายมาและสนธิก็เจียมเนื้อเจียมตัวและจนมาถึงทุกวันนี้แต่พอทุกวันนี้พอประยุทธ์หมดอำนาจสามปหมดอำนาจท่านเห็นไหม สนธิมันออกมาสาวไส้ว่าทั้งหมดเนี่ยนะชายแดนที่เขมรที่เสียกับเขมรเนี่ยสนธิเป็นคนพูดนะ สนธิเป็นคนที่พูดกับอะไรนะพลเอกอะไรนะอดีตแม่ทัพภาคสอง ถามว่าวันนี้เนี่ยนะ สนธิเนี่ยนะ ถ้ามองในเนื้อหาสาระสนธิไม่ใช่เป็นศัตรูกับคนเสื้อแดง ท่านจำเอาไว้ผมไม่ได้พูดถึงอดีต เนี่ยผมเล่าให้ท่านฟังหมดเปลือกแล้วว่าทำไมมันเปลี่ยนจากมิตรที่รักที่สุดของทักษิณกลายมาเป็นศัตรูที่เกลียดที่สุดเพราะอะไรเพราะผลประโยชน์มันตั้งงี้เพราะความน้อยใจมันเป็นงี้งี้และพอมาถึงวันนี้พอสามปเริ่มหมดอำนาจวันนี้นะทำไมสนธิถึงพลิกมานะความแค้นเนี่ยนะมันยังไม่ได้สะสาง นี่ผมพูดถึงสนธินะและลักษณะความแค้นที่ยังไม่ได้สะสางเนี่ยถามว่าสิ่งที่สนธิพูดเนี่ยมันเป็นคุณต่อประชาชนไหม ที่มันเอาเรื่องสามปมาแฉที่มันเอาเรื่องสารพัดเรื่องมาแฉเนี่ยมันเป็นคุณต่อประเทศไทยไหม คือคุณต้องมาดูของจริงอย่างนี้ไม่ใช่แม่งที่มาเห่าอยู่ต่างประเทศนั่งด่านั่งกระแหนกระแหนไอ้เย็ดแม่มึงไม่เคยทำเหี้ยอะไรเลยนอกจากว่ามึงไปเยี่ยมเวลาทักษิณมี power เวลาทักษิณเนี่ยนะมีชื่อเสียงมึงก็ไปบินไปหาทักษิณและให้ทักษิณเลี้ยงให้ทักษิณพาไปช้อปปิ้งอย่างไอ้ประวินเนี่ยนี่ผมพูดตรงๆไปเนาะไปโน่นไปออสเตรเลียไอ้พวกออสเตรเลียก็เล่าให้ผมฟังนะโอ้โหไปวางเนี่ยท่าให้เขามาเลี้ยงไอ้เหี้ย พวกมึงทำได้แค่นั้นมึงมาฝรั่งเศสมึงก็มาจัดงานแต่งงานเลยนะโอ้โหนะใหญ่โต จัดงานแต่งงานกันนะผมไม่ว่าหรอกเพราะว่าเขาเป็นเพศอย่างนั้นเขาก็ต้องแต่งงานกับผู้ชายนั่นแหละไอ้นี่เราไม่ใช่พูดในเรื่องเพศเราพูดในเรื่องว่าคุณเนี่ยนะมีแต่ภาพอย่างนี้คุณไม่มีการเสนอยุทธศาสตร์ยุทธวิธีเหี้ยอะไรเลยและคุณไม่เคยรู้ความจริงว่าในวงการชีวิตการเมืองการต่อสู้เนี่ยนะว่าเขาสู้กันเอาเป็นเอาตายวันนี้นะเฉพาะหน้าเนี่ยมันมีอะไรก็ต้องแก้กันก่อนไม่ใช่มึงไปพูดโลกสวยแม่งในวันนี้เขาจะสู้กันเอาเป็นเอาตายเรื่องนี้แต่มึงไปพูดโลกสวยโลกสวยโลกท่าโลกดวงจันทร์โลกดาวอังคารมึงไปพูดโลกสวยมึงจะเอาประชาธิปไตยวันนี้แต่มึงบอกว่ากูชอบกษัตริย์กูยังอยากมีกษัตริย์กูยังอยากมีพระเทพนั่นเป็นขวัญใจกูไอ้หัวกระดอนะนอกจากว่ามึงไม่มียุทธศาสตร์ยุทธวิธีแล้วเนี่ยนะพวกมึงเนี่ยนะกูว่าแม่งจิตมันไม่ปกติด้วยนะ แต่วันนี้สิ่งที่เพื่อไทยเขาทำเนี่ยผมตอบเลยในฐานะที่ผมเนี่ยนะมองเข้าไปอย่างไม่อคติ เพื่อไทยหรือใครก็ตาม ถ้าคนผ่านชีวิตจริงการต่อสู้จริงกันมาเนี่ยวันนี้ต้องเรียกพวกมาช่วยกันดับไฟรู้ว่าไฟกำลังจะมาไหม้บ้านไหม้พรรคเพื่อไทย นะ เขาไปเรียกคนที่เคยทะเลาะกันข้างบ้านมาไอ้ข้างบ้านที่เคยทะเลาะกันแต่วันนี้แม่งไฟจะมาเผาบ้านเราเราก็ไปเรียกนายขอซึ่งเคยทะเลาะกันเฮ้ยไอ้ขอวันนี้มึงมาช่วยกูหน่อยได้ไหมเนี่ยนะไอ้ขอบอกว่ากูเห็นใจมึงนะกูก็มาช่วยมึงไอ้เรื่องที่คราวที่แล้วนะค่อยว่ากัน มันมีแค่นี้นะมันมีแค่นี้ท่านผู้ฟังนี่ผมไม่ได้เข้าข้างใครเลย เรื่องทั้งหมดเนี่ยถ้าคนผ่านชีวิตจริงเจ็บจริงตายจริงและผ่านการต่อสู้มาอย่างผมเนี่ยจะเข้าใจง่าย เพราะว่าสถานการณ์เฉพาะหน้ากับสถานการณ์ระยะยาวนั้นมันจะต้องสัมพันธ์กันถ้าคุณแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าไม่ได้คุณจะไปถึงเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่วันนี้มึงพูดแต่เรื่องจะเปลี่ยนแปลงนะมึงพูดแต่เรื่องจะเปลี่ยนแปลงแต่เฉพาะหน้าเนี่ยมึงไม่มียุทธศาสตร์ที่จะชนะมึงยังไปเข้าข้างไอ้พวกระยำไปเข้าข้างพรรคส้มให้มากระทืบพรรคแดงอีกไอ้นักวิชาการหัวกะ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 เติมดอทีหลังให้ผมด้วยแล้วกัน นะทีนี้มาสรุปพฤติกรรมไอ้พวกหัวกระดอพวกนี้ท่านฟัง ผมฟังมาหมด เวลามันไปบรรยายในประเทศอื่นๆมันจะเอาสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นไปบอกเขาไอ้ฝรั่งมันฟังนะมันก็ตื่นเต้นดิโอ้มันคิดไปถึงว่าประเทศไทยมันเกิดอย่างนี้ แต่ไอ้พวกนี้ไม่เคยนำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ไม่ว่าครั้งหลังสุดไม่ว่าครั้งหลังไม่ใช่หลังสุดไม่ว่าครั้งหลังๆที่พิธาไปบรรยายนะไปบรรยายที่เกาหลีไปบรรยายที่ไหนที่ไหนไปบรรยายที่อเมริกากันผมติดตามตลอด ไปบรรยายถึงสภาพปัญหา พูดถึงสภาพปัญหาว่าประชาธิปไตยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปทางยังไงยังไงไง แต่ผมรอฟังจนจบ ไม่มีเลยครับว่า จะแก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนระบอบไม่มีเลยครับ นี่คือความสัตย์จริงดังนั้นผมอยากให้คนไทยอย่ามัวแต่ไปหลงกับนะกับสำเนียงภาษาอังกฤษนะที่มันพูดและมันพูดแล้วฟังเนี่ยดูดีนะพวกนี้พูดภาษาอังกฤษดูดีมากฟังดูดีมากนะสำเนียงดีมาก แต่ในด้านเนื้อหาผมติดตามฟังจนตลอดและข้อสรุปสุดท้ายไม่มีเหมือนกันหมดเลยก็คือว่าเอาแต่สภาพปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนเอาแต่สภาพปัญหารูปธรรมว่าวันนี้ระบอบประชาธิปไตยมันเปลี่ยนแปลงมันพลิกแปลงไปถึงขนาดไหนนะพูดแค่นั้นแต่ในทางนะที่จุดไฮไลท์และจุดสำคัญ จะแก้ปัญหาอย่างไร ไม่เคยพูดนะเพราะว่ามันมีทางเดียวต้องเปลี่ยนระบอบไอ้พวกเหี้ยเนี่ยไม่เคยพูดที่จะพากันเปลี่ยนระบอบเลยนะไม่เคยพูดที่จะพากันเปลี่ยนระบอบแต่จะไปโชว์ว่าเนี่ยบ้านกูมันระยำถึงขนาดนี้นะประเทศไทยมันระยำอย่างนี้นะประชาธิปไตยไทยระยำอย่างนี้นะไอ้ฝรั่งฟังไอ้ต่างชาติฟังไอ้นี่มันพูดความจริงเว้ยไอ้นี่มันกล้าเว้ยแต่ไม่เคยมีแนวทางนำเสนอหรือไม่เคยชักชวนหรือว่าขอความเห็นว่าและจะมีทางออกยังไงไม่มีฮะและเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วก็มาเดินหน้าหล่อๆนะไอ้นักวิชาการที่มันไปหากินอยู่ในมหาลัยต่างประเทศพอถึงเวลามันก็กลับไปประเทศไทยไอ้ตัวที่มันจะกลับได้ไปถึงก็นะตั้งโต๊ะแถลงข่าว นะก่อนไปก็พยายามสร้างวาทกรรมขึ้นมาว่าคราวนี้กูจะไปพูดอะไรนะครั้งหลังสุดมายื่นนะมายื่นเสนอฎีกาบ้างอะไรบ้างเนี่ย